อ่าตอนนี้ทีมงานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ สวัสดีครับ ก็ได้ ได้หยุบยาได้ยานะครับ ได้ยาเข้าไปช่วยเหลือในหมู่บ้านครับ นี่ก็เป็นอาสาสมัครนะครับ สาธารณสุข คุณ ไหนครับ
เพิ่งจะมาสาธารณสุขอำเภอกับผอรพสตโกธาค่ะ
อ๋อครับผม ครับผม รอท่านสาสาธารณสุขอำเภอนะครับ แล้วก็ผอรพสตโกธานะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปสองลำนะครับ เสื้อชูชีพ มีหรือยังครับ <laughs> ต้องสวมนะครับ <laughs> เพื่อความปลอดภัยเนาะเออ อยู่ไหนล่ะ เขาไปเก็บไว้ไหน อบตอ๋อท่านผู้ช่วยก็เดินทางมาด้วยนะครับ มีคุณหมอนะครับ
หัวหน้าที่มาส่งท่านสาธารณสุขอำเภอราศีสไลครับ
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
ท่านอาจารย์โรงเรียนตกต้นครับ
ครับ สวัสดีครับท่านครับอ๋อ
พอดีน้ำก็ท่วมผมท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอนิพาครับ
พระผู้ช่วยสวัสดีครับ แล้วก็
ท่านอาจารย์อยู่ที่โรงเรียน
มีใครบ้างครับท่านผอครับ
วันนี้ กับทีมงานจะลงไปออกหน่วย
อ๋อครับ
รักษาโรคให้กับประชาชนที่บ้านกอกแก้วครับ
โอเคครับทีมงานนะครับ
นี่ทีมงานของรพสตบ้านโกธาครับ
รพสตบ้านโกธาครับ
โกธาครับผม
โกธาอาสาสมัคร
สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ครับผมโอเคครับ ได้ได้อะไรไปบ้างครับคุณหมอ
วันนี้มีมียาครับมียารักษาโรคเบื้องต้นครับ
อ๋อมียาครับ
ตอนนี้ต้องใส่ถุงดำนะไม่ใช่ขยะนะครับถุงดำ
อ๋อ <laughs> มียาครับไปแจก
สนับสนุนจากท่านสาธารณสุขอำเภอครับ
นี่ครับ สาธารณสุขอำเภอนะครับ เดินทางมาให้กำลังใจประชาชน
แก้ปวดแก้ไข้
ครับ เป็นยาสามัญประจำบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับยาสามัญประจำบ้าน
อ๋อครับ แก้หวัดแก้ปวด
ประมาณนี้แหละครับ
เพราะว่า
น้ำกระเท้า
อ๋อโอเคครับ
ที่สำคัญคือยาและน้ำกระเท้าครับ
อืม นี่ครับ
เห็นน้ำด้วยเห็นน้ำด้วย
เห็นเรือหน่อยครับ <laughs> อ่า เชิญเลยครับ ไม่ใช่ขยะนะครับ <laughs> เป็นยานะครับ ใส่ยามา อ่าถือโชว์นะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทาง อ่า เดินทางเอายาไปให้บ้านกอกแก้วนะครับ
ถ่ายการตรงนี้
เอาละครับ ต้องต้องขอขอบพระคุณท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับ แล้วก็ผู้ช่วย
ประดิษฐ์ชัยสังครับ
แล้วก็อะไรครับ
ท่านผู้ช่วยนิพาอินทนิน
ท่านประดิษฐ์
ชัยสังครับ
ชัยสังครับ แล้วก็ท่านผอ
จตุรงค์สุภาทิพย์ครับ
ครับผม ผู้ช่วย
นิพาอินทนินอินทนิน
นิพาครับผมอินทนินครับผม ขอบคุณครับอ้าวเชิญขึ้นเรือได้ครับ
อสมบางส่วน
โอเคครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับของเราก็คอยอำนวยความสะดวก สแตนบายทั้งวันครับวันนี้ครับ
อาจารย์ ดูใช่ป่ะมาหัวได้ให้มือนั่นแม่ไม่ยอมถอยเลยว่ะ
ฮะ
ไม่ยอมถอยเลยอาจารย์นี่
สุดยอดครับสุดยอด
สู้ไปด้วยกัน
สู้สู้โอ้โหคันนี้นี่บรรทุกได้กี่คนครับท่านครับ สิบหกคนครับสิบหกคนมีเสื้ออ่ามีเสื้อชูชีพนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ทหารจากนพคนพคห้าสาม อุทุมพรวิสัยใช่ไหมครับ ครับผม โอเคครับ หมอไม่ได้นะครับ ต้องรอคุณหมอไปด้วยนะครับ นี่ก็ทีมงานสาธารณสุขสาธารณสุขอำเภอนะครับไปตรวจโรคให้กับ ชาวบ้านเกาะแก้วนะครับเกาะแก้วนะครับไม่ใช่เกาะแก้วแต่ตอนนี้เป็นเกาะแก้วแล้วครับ อ๋อผมไปด้วยใช่ไหมครับ ผมไปด้วยหน่อย เอาละครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังบ้านเกาะแก้วนะครับ โดยทีมงานครับมีเยอะแยะมากมายครับ เพื่อไม่คบกันเนาะ
ไม่เป็นไรครับเรา
โอ้ตอนนี้เรามีห่วงครับ
เชี่ยวชาญทางเรือ
เราอยู่ใกล้ห่วง
ครับ เรามากับทหารสบายใจได้ครับ
เรือเรือมาตรฐานครับไม่ต้องห่วงครับ
ถ้ามีปัญหาเราเกาะทหารไว้ก่อน
เอาละครับตอนนี้นะครับก็ชาวบ้านบากนะครับนำโดยท่านประธานนะครับ ประธานสภามนูนมนัสนะครับ ได้ อะได้นำคณะ
จากบ้านบากครับพี่น้องจากวัดบ้านจากวัด
จากบ้าน จาก
บ้านป่าบ้าน
จากวัดป่าบ้านบากใช่ไหมครับ
พร้อมทีมงาน
พร้อมทีมงานนะครับนำ อาหารหนึ่งร้อยชุดนะครับมามอบให้ ชาวบ้านเกาะแก้วนะครับ โอ้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ได้อาหาร
หลายๆอย่างครับ
โอ้มีน้ำมี ข้าวกแกงกับข้าวพร้อมกินเลยนะครับ
พร้อมกินเลยครับ
หนึ่งร้อยชุดนะครับ
จากบ้านบาก
โอเคครับ รับมอบโดยท่านผู้ใหญ่ เออ
บ้านเขา
อ๋อทางวัดทางวัดนะครับมามอบให้ ก็ขอขอบพระคุณ ทางวัดป่าบ้านบากนะครับให้ส่งตัวแทนมามอบ มามอบอาหารนะครับ อ๋อ ครับผมครับผม อาจารย์ยาครับ เจ้าวาดวัดป่าบ้านบาก ครับ ครับตอนนี้คุณหมอครับเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ถึงช่วงนี้แล้วนะครับ
ก็ ผู้ป่วยส่วนมากก็จะเป็นไข้หวัดกับ
ไข้ไข้หวัด
มือ มือเปื่อยเท้าเปื่อยน้ำกัดเท้า
มือเอ่อน้ำกัดเท้านะครับเนื่องจาก
กับความดันค่อนข้างจะสูง
ความดันสูง โอ้ สุดยอดเรื่องความดันนี่ไม่ต้องวัดเลยของผม
ก็เกิดจากความเครียด
<laughs> เอาละครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ่า ก็ก็จะเตรียมเดินทางกลับ อ่า เหลือคนสุดท้ายนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ในการ ตรวจรักษาโรค นี่คืออาหาร ที่จะมอบให้ชาวบ้านในเย็นนี้นะครับ หนึ่งร้อยชุดน่าจะพอกันเนาะ พอพอครับ โอเค นี่ก็ ท่านประธานมนูนนะครับ ก็ได้ทำงานอย่าง เต็มที่เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ ท่านประธาน เอาเครื่องหนึ่ง <laughs> ไอ้นอนพักเนี่ยมันบ่ เออเอา
ประธานโน่นว่า สิมาเที่ยวได้ก็บ่ได้มาเที่ยว
ครับ
เต็มทุกเที่ยว
งั้นก็เมื่อนี้พี่น้องหูว่าว่าผู้ใดที่เพิ่นเอาเขามาบริจาคให้พี่น้องมื้อนี้ก็คือ วัดป่าบ้านบาก คืออาจารย์ ย่าจะเฮา
จันยา
เราเป็นห่วงเป็นใยเราก็เลยเป็นเขากองเขาถุงมีน้ำมีหยังในหันกันมาแจกพี่น้องพอบรรเทาทุกข์ตรงนี้ เมื่อนั้นแหละพี่น้องขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานของอาจารย์ย่านะครับ อ่ามีทั้งร่องอดีตร่องแองผลมาแล้วก็นั่นนี่ก็อีกหนาก็คือประธานสภาคือวานุนมานัด มาเมื่อนี้ผู้หลายผู้หลายคนแต่ผมกับผมคือผมกับ
อดีตอดีตรองนายกเนาะครับเนาะครับผมเคยพบพ่อกันอยู่นะครับ
โอ้ จะแจกให้พี่น้องบ้านเฮา ในนั้นอีก
<laughs> ท่านก็ดูแลประชาชน
ยังอีกอยู่อีกหน่วยงานหนึ่งที่เขามา
ในหมู่บ้านของเราเต็มที่เนาะครับเนาะท่านเนาะ
ทั้งผู้สิง ทั้งกรมป่าไม้
เป็นกำลังใจนะครับ
ของผู้สิง เดี๋ยวนี้เพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่
โอเค
เพิ่นสิ เจ้าของ
อ่าตอนนี้นะครับ คุณหมอนะครับก็ได้มอบ อ่ามอบเจล
เอาน้องพี่น้องน้องผมกาตอนนี้ก็ตรวจรักษาเบื้องต้นกับพี่น้องไป
หน้ากาก แมส
ได้ประมาณสี่สิบห้าสิบคนยาก็เอาไปหลายแล้วนะครับตัวไหนมันจำเป็นมันขาดมันเหลือโทรบอกหมอเด้อโทรให้อสมเดี๋ยวอสมสิรายงานผมไปนะครับมืออื่นมือฮื้อมีเวลาผมก็สิเข้ามาจังซี่ล่ะผมบ่ได้มากก็สิมีทีมงานซีจีทีมงานอสมมาฝากอสมบ้านกอแก้วดูแลสุขภาพพี่น้องเบื้องต้นก็เด้อมีหยังจำเป็นก็บอกกันขาดเหลือหยังผมเอากระเป๋ายาไว้อยู่นี่มีแมสมีแอลกอฮอล์มียาทาแผลมีความจำเป็นใส่มาเอาไปใส่เด้อแต่ว่ายาคือใส่เราให้มันอยู่ดีนะครับ ของที่ไว้อยู่นี่ขาดเหลือหยังรายงานไปนะครับผมฝากไว้ทีนึงนะครับผมก็ขออนุญาตอ่ารับพี่น้อง ถ้าพอดีครับอนามัยก่อน เดี๋ยวกสิภาทีมงานออกไปมืออื่นมือฮื้อถึงมีเวลาเข้ามาอีกนะครับ สวัสดีครับ
ครับอ้าวตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกาเก้านาทีครับ เราเดินทางมาตั้งแต่ สิบสามนาฬิกา นะครับ ก็เพิ่งตรวจเสร็จครับ ตอนนี้ก็เตรียมเดินทางกลับ
มาเด้อเขียวเอ้ยเขียวเอ้ย แม่แม่ เขียวมาเด้อจะไปรับคนมาที่พี่น้องหลาย
เอาละครับ ตอนนี้คุณหมอหมอจอยนะครับ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะเดินทาง กลับแล้วนะครับ
ไปเกิดมันเด้อ
เอาละครับ ตอนนี้เรือได้ออกจากท่าแล้ว <laughs> ออกจากท่าเรือบ้านกอกแก้ว ตอนนี้ครับวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะถึงพื้น พรุ่งนี้ถึงพื้นแน่นอน โอ้โห เอาเนี่ย โทรศัพท์โทรศัพท์ อยู่ไหนล่ะ ตอนนี้นะครับ ไฟฟ้านะครับก็ยังใช้งานได้อยู่ตามปกตินะครับ ถ้าขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ คาดว่า จะถูกตัด นะครับ ถ้าตัดไฟนี่โอ้แย่เลยนะนี่ อะไรก็ใช้ไม่ได้
เพิ่งหูนี่นี่
อ๋อ
โอ้ยกระซักกระซัดโทรศัพท์แล้ว
ว่าผมกับไปซาดอ่ะดิ
โมแมนบ่ได้เกี่ยว
ว่า
แต่โทรศัพท์
อืม
ขึ้นมามาที่
โอ้ ผมก็ยันเนี่ย
พวกผมก็เตือนอยู่ว่า
นี่ตอนนี้ครับเหลืออีกประมาณห้าสิบเซนหกสิบเซนเอา
หัวเด้อหัวเด้อ
ยังจะเปลี่ยนออกเงินเขาได้ล้านแล้ว
จับเวลานะครับ ว่าจะใช้กี่ นาที
ห้านาฬิกาสิบห้านาที
ครับเอาจะไปถึงที่หมายกี่นาทีครับ มี ผู้ถามมาอยู่
สิบนาที
เราประมาณสิบถึงสิบห้านาทีเมื่อกี้ เอาจวด
แต่ว่าลูกลูกไทย
นี่ครับลูกเรือของเราก็เต็มรถเลยครับวันนี้
เต็มเต็มเรือ
วันนี้กัปตัน กัปตันเรือนะครับวันนี้โอ้
พ่อจะต้องมาถ่ายรูปแล้วนะพ่อ
อ่าไปอ๋อ
แบตเบิดแล้ว ผมแบตเบิดกันเลย แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์เขารายงานไปแล้วล่ะ
นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับบรรยากาศเส้นทางเดินเรือ จากบ้านกอกแก้วมายัง หน่วย หน่วยผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอบต.หนองอึ่งนะครับอยู่ที่ ท่าเรือ อบต.หนองอึ่งนะครับนี่ ใช้เส้นทางนี้นะครับในการเดินเรือ ข้างหน้าของเรานะครับที่มองเห็นนะครับก็จะเป็นวัดบ้านโต่งโต้นนะครับ นี่ น้ำนะครับเอ่อล้นมาจาก แม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำมูลซึ่ง อยู่ใกล้เขื่อน เขื่อนตอนนี้นะครับก็ระบายไม่ทัน ก็เลยเอ่อล้นมายัง แถบ
บ่เคยเห็นก็ได้เห็น
ด้านข้าง ริมตลิ่งตลอดแนวแม่น้ำมูลนะครับไปจนถึงนู่นแหละจังหวัดอุบลราชธานี
ผมโทรไปเนาะ ผมก็สิมาฮอดก็ บ่นานอยู่เดะประมาณ สี่ห้านาทีแม่นครับ
ตอนนี้น้ำเริ่มถึงพื้น ห้องน้ำแล้วนะครับห้องน้ำตัวนี้สูงนะครับ อาคารนี้สูงตอนนี้ใกล้ น่าจะท่วมแล้วแหละ ตอนนี้เหลืออีกแค่ประมาณสี่สิบเซนถึงขอบ หน้าต่าง เอาละครับเราก็ถึงเดินทางมาถึงสี่แยก <laughs> สี่แยกนะครับเพราะว่ามันเป็นถนนครับตรงนี้ เอาละก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีสิบ สิบเอ็ดนาที โดยประมาณ นี่โอ้ยังสูงขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้ ตอนนี้เดินทางมาถึงท่าเรือ อบต.หนองอึ่งแล้วนะครับ ป่าไม้มาช่วย
ปลาใหม่มาเอาเขามาตรงมาตะเฮา
โอ้โอ้ อ๋อข้าวมาส่ง
อ้าวกบ
ไหนล่ะเออนั่นน่ะมันปล่อยแล้วจับให้แน่น่ะ จับเลยจับเลย
ไปแล้วเด้
ผู้พุ่นจับจับให้แน่
ใครไม่เคยเลย
โอ้ได้เสยอ่านี่ครับ กบโรงเรียนครับว้าวเอาเอา เอาปล่อยเล่นนะครับมิดเอี่ยมเสียม ถึงแล้วครับ โอ้โห ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
เสือเสือเพิ่นเสือเพิ่น
ก็อ๋อยังจับได้อยู่ป่ะครับโอเคขอบคุณเอาไปต้มเลย ให้ให้เอาไปต้ม อ๋อโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณเดินทางโดยปลอดภัย
หมอก็ได้มาฟังมาแฝงฝากจากชาวบ้านมา
โอเคคุณหมอได้อาหารแล้วนะครับขอบคุณ และสวัสดี ครับครับตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ใช่ไหมครับ
ครับครับกรมอุทยานครับ
กรมอุทยาน สัตว์ป่า อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ก็ได้นำเสบียงนะครับ ได้นำอาหาร ครับ จะเดินทางไปส่งที่บ้านกอกแก้วอีกนะครับ ตอนนี้ ผู้คนก็หลั่งไหลมานะครับหลั่งไหลมา โอ้สูงมากครับรถคันนี้ สบาย นี่คือท่าเรือ <laughs> ท่าเรือครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ รถสูงมากครับคันนี้ครับ วิ่งวิ่งไปเลยได้ไหมครับไปตามทางนี้
รอบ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 กรอบมาเมื่อกี้
<laughs> โอ้เหรอครับอ๋อ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับข้าวสารอาหารแห้งครับใช่ไหมครับ
อันนี้แพ็คเป็นถุงเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นถุงพร้อมแจกครับ อ่ะ
นี่ครับแพ็คเป็นถุงเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อโอ้มีพร้อมใช้งานเลยนะครับ
อาหารหลักนี่แหละครับอาหารแห้งพวกข้าวสารน้ำปลายาสีฟันสบู่
อาหารอาหารแห้งข้าวสารอาหารแห้ง ครบครบถ้วนเลยนะครับโอ้โหตอนนี้ ก็ลำเลียง ใส่เรือนะครับวันนี้เรือเดินทั้งวันนะครับวันนี้ครับ สุดยอดจริงๆครับ อีกลำเลียง ไปส่ง ชาวบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ต้อง ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
อันนี้บรรทุกแปดสิบหกชุด
แปดสิบหกชุดใช่ไหมครับ
ครับแปดสิบหก
แปดอ๋ออ๋อแปดสิบหกชุดนะครับ นี่ จาก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ จังหวัดอุบลใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับหรือยัง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อจากอุบลราชธานีครับผม ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ เจ้าหน้าที่ ทหารนปคนะครับ แล้วก็
เอาแหวใส่ในกระเป๋าสำนักเก้าครับสำนักเก้าจังหวัดอุบลแต่สำนักงานเขตอยู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาครับ
อบตหนองอึ่ง อ๋อ อ๋ออยู่ห้วยศาลา
ภูสิงห์ครับ
ภูสิงห์โอเค ใกล้ใกล้แถวบ้านผมนั่นแหละครับ ตอนนี้ท่านปลัดนะครับปลัดก็ได้มากำกับดูแลช่วยเหลือเต็มที่ครับปลัด น้องอึ่งครับผมของเรานะครับ สิไปแล้วบอกครับตอนนี้สิไปส่งไผเนี่ย
มากค่ะ
ล่อล่อเนาะล่อคณะ โอ้โหครับโอ้ยนี่คือภาพบรรยากาศที่ น่าประทับใจ น่าประทับใจเป็นประวัติศาสตร์ แห่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะท่านผู้ใหญ่ ฮะ อยากให้เห็นอีกเด้อ ซ้ำนี่กับพ่อแล้วสิตายแล้ว จะลึกไว้แค่นี้ก็พออย่าขึ้นอีกนะครับ โอเคครับโอเคเอา ผมผมสิขออนุญาตกันเด้อบัดนี้ผมสิไปเอารถผมก่อนอยู่พุ่น สิขออนุญาตไปเอารถครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ